แม้ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ พรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย พ.ศ. 2565 จะมีการบังคับใช้ แต่หากย้อนไปมองในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้พบว่าในช่วง 19 ปี มีผู้เสียชีวิตจากเหตุวิสามัญฆาตกรรม การปะทะและก็การเสียชีวิตระหว่างควบคุมตัวกว่า 500 คนทำให้กลุ่มด้วยใจได้เก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ แล้วก็นำเรื่องราวของ 10 ครอบครัวมาบันทึกในหนังสือการสังหารนอกกระบวนการยุติธรรม ติดตามจากรายงานของคุณติชิลาพุทธสารพันธ์
503 คนในช่วง 19 ปี คือตัวเลขของผู้เสียชีวิตจากเหตุวิสามัญฆาตกรรม การเสียชีวิตระหว่างการควบคุมตัว จากเหตุการณ์หน้าสถานีตำรวจภูธรตากใบ และเหตุการณ์ปะทะที่มัสยิดกลือเซะ ซึ่งปฏิบัติการเข้าปิดล้อมตรวจค้นและการปะทะที่มีต่อเนื่อง จึงเป็นที่มาของเรื่องเล่า10 เรื่องจากครอบครัวผู้ที่ถูกวิสามัญฆาตกรรม ในหนังสือการสังหารนอกกระบวนการยุติธรรม ที่จัดทำโดยกลุ่มด้วยใจโดยเนื้อหาในหนังสือบอกเล่าเรื่องราวของหลายกรณี ทั้งเหตุปะทะโดยตรง และการเข้าปิดล้อมด้วยกฎหมายพิเศษที่บังคับใช้ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งกลุ่มผู้จัดทำมองว่ากฎหมายเหล่านี้มีความสุ่มเสี่ยงในการละเมิดสิทธิมนุษยชน เพราะให้อำนาจเจ้าหน้าที่อย่างมาก โดยเฉพาะการเข้าปิดล้อม ซึ่งบางเหตุการณ์ไม่ได้คำนึงถึงกฎการปะทะที่จะต้องมีการเจรจาขอให้มอบตัวก่อนหรือการใช้บุคคลที่ 3 เป็นโล่กำบัง จนทำให้เกิดความสูญเสีย หรือการปิดกั้นพื้นที่จนไม่สามารถเข้าไปพิสูจน์การตายได้จริง และหากยังมีการดำเนินการเช่นนี้ ก็อาจทำให้มีความขัดแย้งเพิ่มขึ้น
ถ้ารัฐยังไม่มีกระบวนการที่แก้ไข กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมมองว่าการปลุกระดมหรือการที่จะต่อต้านรัฐก็อาจจะมีเพิ่มสูงขึ้นเพราะว่ารัฐไม่สามารถที่ยอมรับกับเหตุการณ์และก็ไม่มี การปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับบริบทดังนั้นอาจจะส่งผลให้เยาวชนเกิดความต่อต้านรัฐได้ในอนาคตนะ
ในข้อ 97 นะคะว่าห้ามใช้มนุษย์เป็นโล่
ขณะที่มุมมองของนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีเห็นว่าหนังสือเล่มนี้สะท้อนมุมมองอีกด้านหนึ่งของความขัดแย้ง และมีการตั้งคำถามกับกระบวนการยุติธรรมที่มีปัญหาในปัจจุบัน โดยเฉพาะกฎหมายที่ยังเอื้อต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ซึ่งยังมีช่องว่างให้ทำผิดพลาดได้ และไม่ต้องรับผิดชอบ และเห็นว่ารัฐควรเปิดพื้นที่ให้คนกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากกรณีเหล่านี้ได้สื่อสารอย่างปลอดภัย
คำถามสำคัญเขาให้โอกาสเขาได้พูดไหมที่ไหน ผมคิดว่ากระบวนการสันติภาพต้องรับฟังของแบบเนี้ยว่าของเหล่านี้เขาไปเก็บเคสมาจริงจากเคสต่างๆเนี่ยผมคิดว่าการได้โอกาสพูดความจริงในพื้นที่ปลอดภัยนั่นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าส่วนหนึ่งของกระบวนการสันติภาพครับ
ส่วนพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย พ.ศ. 2565 ที่จะมีการบังคับใช้วันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์มองว่าแม้จะเป็นเรื่องดี เพราะมีข้อกำหนดให้การเข้าตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ต้องมีการติดกล้อง หรือการปฏิบัติขณะควบคุมตัวกับผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัย แต่ก็ยังต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดว่ามีการปฏิบัติตามกฎหมายหรือไม่ติชิลา พุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน